ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่องมันนี่มังงะก็วันนี้มามุมแปลกเพราะว่าวันนี้เราจะมาประกาศนะกิจกรรม โบนะคะที่ได้อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะก็คืออันนี้คือรางวัลที่1นะคะรางวัลที่1ก็ได้เป็น2รางวัลเลยนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลที่1กันก่อนเลยนะว่าจะได้ใครจะได้ไปนะอ่ะคืออันนี้ก็เป็นเว็บสุ่มนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันสุ่มไงด้วย ก็คือมาสุ่มพร้อมกันเลยนะก็คือ เราอัดคลิปในจอไม่เป็น <laughs> นั่นแหละ ก็เลยแบบ ก็เลยก็มากดสุ่มอย่างนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อแบบ ไม่ให้การรีรอนะกดสุ่มตัวไหนอะเนี่ย นี่ นี่นี่ เราก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ไปค่ะ อันนี้เป็นรางวัลที่1นะคะ ใครจะได้ไปนะก็ ใครจะได้ไปเอ่ยนะก็นี่เป็นคุณ นี่นะคะ ชื่อว่านี่นะ โจรสานะคะ นี่ก็คนนี้ได้ไปเลยนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะว่าแบบคุณโจรสานี่คือใครนะคะ นี่นะคะก็คือคนนี้ได้นะคะ ก็ นี่นะก็คนนี้นะคะ แล้วก็แคปหน้าYouTube ตัวเองด้วยนะคะ ว่าเป็นชื่อนี้จริงหรือเปล่านะก็ นะคะ ทักมาใน IG ด้านหน้าคลิปนี้ได้เลยนะอ่ะก็ไปค่ะโจรสาเอาไปแล้วนะขอลบคุณโจรสาออกก่อนนะคะ เสร็จสิ้นโอเคนะไปต่อค่ะ อันนี้รางวัลที่2นะคะ เป็นเงิน50วอนะคะ50 บาท คุณนี้นะคะเป็นรางวัลที่2นะก็ทักมาใน IG ได้เลยนะคะอ่ะไปค่ะ รางวัลที่2นะคะ คุณ N ได้ไปนะคะ อยู่ไหนนะ NX นะอ่ะคนนี้ได้ไปก็คือถ้าใครไม่ได้นะคะ ก็ เรานะคะ มา ก็อย่างงอแงนะแล้วก็แจกนะคะรางวัลที่3ค่ะ อันนี้ก็คือดวงรู้เลยนะ คุณคนนี้เลยนะคะรางวัลที่3อันนี้รางวัลที่3นี่จะเป็นวอลทั้งหมดเลยนะคะ เป็นวอลเล็ตทั้งหมดนะ รางวัลที่4ค่ะ คนนี้นะคะ รางวัลที่4ได้คนนี้ไปนะ ต่อไปรางวัลที่5ขอกดไปเลยแล้วกันเนาะ รางวัลที่5โอเค คุณคนนี้นะคะรางวัลที่6ถ้าสมมติเรากดซ้ำอะไรก็ ขอไปด้วยนะ6 คนนี้ได้ไปนะคะรางวัลที่6คุณ N ตัว N อยู่ไหนนะ NIG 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 นี่ไง ขอลบด้วยนะเออเราจะไม่งงนะ อ่ะไปค่ะต่อ รางวัลที่7นะคะต่อไปรางวัลที่7ไป คนนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าใครได้ไปยังนะถ้าได้ซ้ำก็ <laughs> มาบอกเราได้นะ รางวัลที่8นะคะ คนนี้นะคะรางวัลที่8ต่อไปนะคะรางวัลที่9นะคะ รางวัลที่9 9ไป นี่นะคะคนรางวัลที่9แล้วคุณมงคลตื้นนะคะต่อไปรางวัลที่10ค่ะรางวัลสุดท้ายแล้วเนาะก็เหลือกันไม่เยอะหรอก ก็เพราะว่าเรามันมีคนร่วมกิจกรรมน้อยก็ดีแล้วนะโอ้ อ่ะโอเครางวัลที่สุดท้ายนะคะไปค่ะ ก็นี่นะคะเป็นรางวัลที่10สุดท้ายของเรานะก็คือถ้าสมมติมันมีซ้ำหรือว่าใครได้ซ้ำ2รางวัลก็กรุณาทำบอกเราด้วยนะคะ ก็ที่ได้ไปนะคะชื่อที่ได้ไปก็ขออนุญาตให้แคปนะคะแคปหน้าYouTube ตัวเองนะแบบแคปมาว่าแบบ มันเป็นของเขาจริงๆนะคะก็ใครอย่ามาแอบอ้างก็แล้วกันนะคะขอร้องนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ250 ซับด้วยนะคะก็50 บาทนี้คือเรายังไม่ได้ <laughs> จ่ายตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ว่างจ่ายนะคะก็น่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะคะที่เราจะแจกหรือว่าไม่ใช่สิน่าจะเป็นอาจจะให้แบบบางวันวันละ50นะคะเพราะว่า งบได้อยู่กับแม่นะคะโดยแม่อยู่ต่างก็ต้องมาประกาศผลก่อนเนาะก็ใครได้ไปก็นะคะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะคะทักใน IG ตรงนี้เลยบ๊ายบาย